พี่น้องที่รัก พี่น้องต้องเชื่อในชีวิตที่มีความหวังนะ เข้าใจไหมพี่น้อง บางครั้งคนเราเนี่ยนะ เมื่อต้องผ่านอะไรต่อมีอะไรมามากมายในชีวิตเนี่ย แล้วเราก็พบว่าชีวิตเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ทั้งตัวเราเองก็ไม่ได้ดีอย่างที่เคยฝันไว้เลย ถึงจะดีแสนดี แต่ก็ยังไม่ได้อย่างใจอยู่ดี จริงไหมพี่น้อง และตัวคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราด้วย จะเป็นพ่อแม่พี่น้อง หรือใครก็แล้วแต่พี่น้อง เราจะเห็นถึงแต่ความผิดหวังล้มเหลว รอบตัวเราไปหมดเลย จนทำให้เรารู้สึกหดหู่กับชีวิตไป โดยที่เราไม่รู้ตัว เราเนี่ยกลายเป็นคนเฉยเมย กลายเป็นคนหยาบกระด้าง กลายกลายเป็นคนไม่มีชีวิตชีวา ไร้ความรู้สึก ขาดความกระตือรือร้น ซึ่งเราสังเกตว่าถ้า ถ้าเราขืนเจอยังเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วก็พี่น้อง เราจะไปทำงานกับเด็กๆที่เพิ่งจะเริ่มเติบโตมีชีวิตใหม่เนี่ยไม่ได้เลย พี่น้อง เราจะไปอยู่กับลูกกับหลานกับเด็ก กับวัยรุ่น กับลูกๆหลานๆที่เขากำลังโต กับหนุ่มสาวที่เขากำลังสร้างชีวิตใหม่กำลังมีแฟน เราจะกลายกลายเป็นคน ซึมซึมเศร้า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 ไม่มีชีวิตชีวาแล้วมันก็ขืนขืนนะพี่น้องนะ แล้วเราจะไปอยู่กับคนที่เขากำลังต้องการกำลังใจใหม่ๆอย่างนั้นนะไม่ได้เลยพี่น้อง จะไปฝึกงานเด็กจะไปอยู่กับเด็กที่เขาเพิ่งจบจะไปเป็นแรงบันดาลใจก็เรามันเศร้าเราแพ้ไม่กระตือรือร้นเราก็ไม่จะไปให้คำแนะนำอะไรกับเขาพี่น้อง หรือถึงให้มันก็ปลอมๆอ่ะทำเป็นแต่งเนื้อแต่งตัวทำเป็นมีชีวิตชีวาแต่จริงๆแล้ว กลับถึงบ้านก็นุ่งผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนั่งตากพัดลม กินข้าวปลาอาหารก็เลอะเลอะเทอะเทอะอย่างนั้นน่ะเหรอจะเป็นผู้เป็นคนก็ต่อเมื่อแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าสังคมพออยู่คนเดียวก็หงอยอ่ะอย่างนั้นมันก็ปลอมอ่ะใช่ไหมพี่น้อง เราจะไปอยู่กับคนป่วยจะไปเป็นหมอไปเป็นพยาบาลจะไปเป็นผู้อะไรล่ะทำกายภาพบำบัดให้คนที่เขาหมดกำลังใจหรือคนพิการได้ไง ก็ไอเรามันยังไม่มีกำลังใจจริงๆถึงมีมันก็ฝืนอ่ะ เพราะตัวเราเองกลายเป็นคนที่หมดหวังในชีวิตไปซะแล้วอ่ะ พ่อเงี้ย พระสงฆ์นักบวชเงี้ยอยู่ใน ชุดนักบวชยังเศร้า หงอย เสียใจที่ไม่ได้ตำแหน่งเงี้ย เสียใจที่สู้คนอื่นก็ไม่ได้เพื่อนก็ไปถึงไหนแล้วเราไปไม่ถึงไหนอย่างเงี้ย คนมัน อยากได้ใครดีแล้วมันไม่ได้อะพี่น้อง เห็นไหม คนในสังคมก็เหมือนกันคนเพื่อนก็ไปถึงไหนถึงไหนแล้วเราก็ยัง อะไรอะนามบัตรเรายังไม่ได้ มีอะไรเลย ยังเป็น พนักงานพื้นๆเนี่ยเขาไปถึงไหนกันละใช่ไหม อยู่ธนาคารธนาคารเขาเป็นผู้จัดการสาขาก็ออกไปมีธุรกิจกันแล้วไอ้นี่ยังตอกต่อยอยู่เงี้ย แล้วเราก็คิดมาก เราไม่คิดมากสังคมมันก็คิดมากมันก็พูดให้เราไม่มีกำลังใจใช่ไหมมันก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ ไอ้ให้กำลังใจเฮงซวยแบบเนี้ยมันก็คนให้กำลังใจมันโง่ไงแล้วเราจะไปทำฟังมันไหมอ่ะ แต่เราจะไปโกรธมันก็ใช่ที่มันก็อุตส่าห์ให้กำลังใจเราแล้วแต่มันให้กำลังใจแบบโง่ๆเอ้ยเดี๋ยวก็มีลูก ก็เรามัน เป็นหมันไม่มีลูก เอ้ยเดี๋ยวก็ได้ตำแหน่งเอ้ยเดี๋ยวก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็เอ้ยเดี๋ยวก็มีตังปลูกบ้านเดี๋ยวก็มีรถ ก็มันไม่มีตังมันมีแค่นี้แล้วมาให้กำลังใจแบบเอาตามกระแสค่านิยมในโลกเนี้ย แล้วเราก็เลยคิดไปตามที่เขาคิดใช่ไหมเพราะเรามันหมดหวังอะ ตัวเราเองยังไม่สามารถจะพาตัวเองให้ อยู่รอดไปวันวันหนึ่งได้เลยแล้วจะไปช่วยอะไรคนอื่นเขาได้พี่น้อง พ่อยังจะประเทศอะไรได้ มันก็เพ้อเจ้อไปวันๆเห็นไหม จริงป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราอ่ะจึงจำต้องฟื้นฟูตัวเราเองให้มีความสุขให้ได้เสียก่อน การจะฟื้นฟูกำลังใจตัวเองนั้นน่ะมันก็ต้องไม่ใช่ด้วยวิธีที่ฉาบฉวยฟื้นพื้นพื้น ได้ผลเพียงชั่วคราวแล้วก็กลับมาป่วยทางใจใหม่อีกอ่ะ แต่จะต้องเป็นการฟื้นฟูกำลังที่ตรงจุด ได้ผลชะงัดพี่น้อง ถึงจะช่วยให้เรากลับมามีกำลังใจในการใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ผลยั่งยืนเข้าใจป่ะ อย่างนั้นมันก็ มันก็ปลอมๆอ่ะ พ่อเทศมันก็อย่างนั้นแหละพ่อองค์ไหนก็เหมือนกันแหละนักบวชแต่งตัวมีพระแต่มันเศร้าไง ดูไม่ออกเพราะก็กลบกลบเกลื่อนเก่งหรือไม่ก็ไอคนที่มีก็มีเพราะว่ามีความปลื้มอกปลื้มใจในสิ่งที่มีมันไม่ใช่ความปลื้มใจในความสุขแท้มันก็เลยดูดีแต่มันไม่ ดูดีแบบนี้มันไม่ช่วยให้มีความเชื่อนะ มันมันก็ทำให้เป็นชาวโลกเหมือนคนทั่วไปเข้าไป มันไม่ได้เรื่องหรอก นั้น การฟื้นฟูกำลังใจเนี่ยมันจะต้องฟื้นฟูให้ตรงจุดมันถึงจะกลับมีมามีกำลังใจใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ผลยั่งยืน ตลอดนิรันดร์แม้ว่าจะไม่ถาวร เพราะว่ามันไม่ถาวรเพราะว่าเราก็ยังเนื้อหนังหยิกเจ็บเดี๋ยวมันก็ คิดมากอีกได้แต่ว่ามันมันไปที่ตรงถูกจุดเพราะเราจะเป็นคนอ่อนแออยู่นี่มันก็อาจจะเผลอคิดมากไปได้เป็นธรรมดา แต่มันต้องไม่ใช่วิธี ปลอมๆอ่ะ ก็ดีกว่าวิธีที่ไม่ตรงจุดปลอมๆอย่างนั้นมันฉาบฉวย วิธีที่ วิธีแก้ ที่ไม่ตรงจุดมันคืออะไรอ่ะ ก็คือก็คือการไปหาความบรรเทาใจจากสิ่งภายนอก หรือจากบุคคลอื่นเพื่อ เติมเต็มตัวเอง เช่นการไปเที่ยวผ่อนคลาย สารพัดเรื่องอะไร มันดีแต่มันไม่ดีมันมันมัน มันอย่าเอาใช้เป็นหลัก มันช่วยได้นิดๆหน่อยๆแต่อย่าเอามาเป็นหลัก หรือการไปหาความบรรเทาใจจากคนอื่น จากเพื่อนจากเด็กจากแฟน จาก พ่อแม่พี่น้องเหงาไงไปเพราะเหงาที่มันไม่ตรงจุดก็เพราะว่าเราไปเพราะว่าเราเหงา เราขาดอยู่ข้างใน เราไม่รู้สึกว่าเต็มในตัวเองเราไปเพราะเราเหงาแล้วก็เที่ยวไป เอาของอื่นมาทำให้ตัวเองรู้สึกแหมวันนี้มีความสุขแล้วไปช้อปปิ้งไปกินข้าวนอกบ้าน มันมันขาดพี่น้อง คนเราถ้าไปกินไปเที่ยวไปหาใครเพราะว่าเราขาดเนี่ยมันจะไปเสพ มันจะไปกินมันจะได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันไม่มันไม่ใช่วิธีคนเราต้องเต็มก่อนแล้วถึงจะไปเที่ยว คนเราต้องเต็มก่อนแล้วไปกินข้าวนอกบ้านไม่ใช่ไม่เต็มไม่สุขใจแล้วไปหาความสุขใจเอาข้างนอกแล้วในบ้านพี่ไม่สุขใจอ่ะ พี่ก็ต้องออกนอกบ้านทุกวันนะเข้าใจป่ะ อยู่ในบ้าน แล้วไม่มีความสุข ก็เลยต้องออกไง มันเหมือนกับอยู่ข้างในใจแล้วไม่มีความสุขก็หาข้างนอกเนี่ยมาทำให้ข้างในมันเต็ม มันเหงาไง เพราะนั้นจะไปนั่งหาเด็กไปคุยกับเด็กไปสอนเด็กอนุบาลไปคุยกับเด็กเล็กเพื่อให้มันมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าอ่ะหนุ่มๆก็ต้องไปหาสาวๆคุยสาวๆก็ต้องไปหาหนุ่มๆคุยคนแก่ก็ต้องไปนั่งคุยกับเด็กวัยรุ่น เพื่อจะได้รู้สึกหายเหงามันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง มันเราต้องไปให้เขาสิไม่ใช่ไปเอา ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวนี่พี่น้อง ดังนั้นเราเราจึงต้องไปเอาสิ่งอื่นมาเติมเต็มเพราะเราเป็นคนอย่างนั้น ข้าวของอาหารขนมคนอื่นเพื่อนแฟนเด็กเล็กๆแม้กระทั่งคนจนด้วยนะพี่น้องไอ้ที่เราไปทำอะไรให้เขานั่นน่ะ ไปเพื่อให้รู้สึกว่าเรานี่ เป็นผู้ให้ เพื่อได้จะได้รู้สึกตัวเองสำคัญขึ้นมาแต่พี่น้องที่รักไอ้ของเหล่านั้นอ่ะสิ่งเหล่านั้นที่ไปทำทำไปเอาไปเอา มันช่วยได้ชั่วคราวพี่น้อง แล้วก็ต้องไปทำอีกอยู่เรื่อยๆถามบอกทำไมอ่ะ ก็มันไม่ได้ทำเพื่อเขา มันทำเพราะว่าเราเหงา เราขาด แล้วเราก็เอาของหรือเอาคนเหล่านั้นมาเติมให้ตัวเราสำคัญขึ้นเพราะเรา ไม่รู้สึกสำคัญด้วยตัวเราเองไง เข้าใจป่ะ เข้าใจประเด็นไหมเข้าใจจุดไหมมันทำเพราะว่า เราเห็นแก่ตัวมากกว่า ยิ่งทำก็ยิ่งไม่อิ่ม เพราะมันไม่ได้ไปรักษาที่ใจ ข้างใน ของเรา ดังนั้นพี่น้องที่รัก นั่นน่ะ แก้อย่างนั้นไม่ตรงจุด วิธีแก้ที่ตรงจุดเลย ก็คือการกลับไปชื่นชมตนเองเหมือนวันแรกที่เราเกิดมาพี่น้อง เหมือนที่ชาวอิสราเอลคิดจะกลับไปบ้านเกิด หลังจากที่ประเทศต้องพินาศย่อยยับตกไปเป็นเมืองขึ้นของคนอื่นเขานั่นน่ะ แล้วคิดจะกลับไปที่บ้านเกิดพวกเขาพยายาม ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้เขากลายเป็นทาสของคนอื่นอยู่ในทุกวันนี้ แล้วเขาก็ตั้งใจ จะกลับ ไปสร้างพระวิหารพี่น้อง กราบไหว้พระที่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เกิดมา กราบไหว้พระภูมิใจที่พระให้ชีวิตเขามา นั่นแหละพี่น้องที่รัก ทุกวันที่ เราตื่นนอนตอนเช้ามานะพี่น้องนะ เราต้องอย่ามัวไปนึกถึงอะไรต้องมีอะไรที่เราสั่งสมความทุกข์ความไม่สมหวังตลอดเรื่อยมาในชีวิตของเรา มันจะทำให้เราคิดมากหม่นหมองไปตลอดทั้งวัน และนอกจากเราจะคิดมากในเรื่องของตัวเราเองแล้วนะ เราเนี่ยยังเอาใจของเราไปคิดมากเรื่องของคนอื่นเขาอีกด้วย เราไปรู้เรื่องอะไรของใครเขามามากมายแล้วเราก็เก็บเอาไปคิดต่างๆนานา คิดไม่ดีซะมากกว่าจะคิดดีแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุข มองคนอื่นแต่ในทางไม่ดี คิดลบไปเสียหมดทุกเรื่อง ผลสุดท้ายทั้งเรื่องของเราเรื่องของชาวบ้านก็ทำให้เราเนี่ย ใช้วันเวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ กับการสะสมความคิดที่ไม่ดีจำนวนมากมายมหาศาลเลย จนมันท่วมทับความหวัง ความสุขในชีวิตของเราจนมิด เราเหมือนชาวอิสราเอลที่ พ่ายแพ้สงคราม ต้องตกไปเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ และต้องใช้ชีวิตอย่างทาสอยู่ในดินแดนของคนอื่น ไม่อาจจะมีความสุขในชีวิตได้อีก แต่พี่น้องที่รัก เรา ต้องเชื่อ ในชีวิตที่มีความหวังนะ เข้าใจไหมพี่น้อง ชีวิตที่มีความหวังตั้งแต่แรก บางครั้งคนเราเมื่อต้องผ่านอะไรต้องมีอะไรมามากมายในชีวิต แล้วเราก็พบว่าชีวิตเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก เราจะปล่อยให้ชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นต่อไปไม่ได้พี่น้อง แต่เราจะแก้อย่างไม่ถูกจุดก็ไม่ดี ทางที่ดี ทั้งพ่อทั้งพี่น้องจะต้องแก้ให้ตรงจุด ด้วยการนำเอาความคิดของเรา กลับไปหาพระนับแต่วันแรกที่พระให้ชีวิตเรา หรือฟื้นสร้างพระวิหารแห่งความเชื่อมั่นพระในจิตใจของเราเสียใหม่เถิดนะพี่น้อง อย่าปล่อยให้ความรู้สึกดีๆที่เราเนี่ยได้รับชีวิตจากพระมา ต้องชำรุดทรุดโทรมกลายเป็นซากปรักหักพังอยู่ต่อไป ให้เรากลับมามีความเชื่อในพระที่ให้ชีวิตเราเถิด มีความสุขกับชีวิตตัวเอง หรือฟื้นความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเสียใหม่ ให้เหมือนกับวันแรกๆที่เรารู้สึกดีกับชีวิตเรา และรู้จักมองความทุกข์ ความไม่สมหวังตลอดเรื่อยมาในชีวิตของเราและของคนอื่น ด้วยมุมมองที่ดี จากการที่เราภาคภูมิใจที่พระให้เราเกิดมา และอะไรอะไรที่เราจะต้องเจอเจอในชีวิตนั่นน่ะ คือการต่อสู้ตามธรรมชาติที่เราและพี่น้องของเราเป็นอย่างนั้น สู้ได้บ้างไม่ได้บ้าง และต่างคนต่างก็มีบาดแผลในการต่อสู้เอาชนะปัญหาต่างๆ เพื่อจะอยู่ให้รอดมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราและเขาเนี่ย ทำกันดีที่สุดได้แค่นี้ก็นับว่าดีแล้ว ใช่ไหมพี่น้อง เราควรจะภูมิใจในตัวเราและพี่น้องของเราให้ดีที่สุด พระเองก็อยากจะให้เราคิดดีๆกับตัวเองและพี่น้องของเราอย่างนั้น มองน้ำที่มีอยู่ในแก้วอย่าไปมองน้ำที่มันหายไป ควรภูมิใจกับตัวเราและพี่น้องของเราให้ดีที่สุดพระเองก็อยากให้เราคิดดีๆกับตัวเราและพี่น้องของเราอย่างนั้น อย่าไปคิดมากอยากให้มันเป็นอย่างที่ใจเราอยากให้เป็นเหมือนชาวบ้านเขาอยากกันเลยชาวบ้านเขามัวแต่เสียดายน้ำที่มันหกไป เราเนี่ยอย่าไปคิดอย่างเขา พระขอแค่เราออกแรงพยายามทำกันเท่านั้นก็พอแล้ว ทำแล้วได้เหลือน้ำอยู่แค่เนี้ย พระเนี่ยเห็นความดีตรงนี้ พระอยากให้เรามองเห็นถึงความดีของเรา เห็นเราพยายามออกแรงแค่นี้พอแล้ว พระไม่อยากให้เราต้องไปเครียด เสียใจอะไรนักเลย อยู่ให้มีความสุขกันเถิดพี่น้อง สุขกับชีวิตที่เราทำได้ นั่นแหละ คือการกลับมาสร้างวิหาร ที่เราเชื่อในพระที่ทรงให้ชีวิตเรามา วิหารแห่งความเชื่อที่พังพินาศไปหมดแล้ว เพราะเราท้อใจกับชีวิตที่มันเสียไป นั่นแหละ สร้างกลับขึ้นมาให้พระเสียใหม่เถิดนะพี่น้อง พระขอร้อง รู้จักมองชีวิตที่ผ่านมา ทั้งของพ่อของพี่น้อง แล้วก็ของคนอื่น อย่างที่พระมอง อย่าไปมองอย่างที่คนอื่นเขามอง หรืออย่างที่สังคมเขามอง หรืออย่างที่ตัวเรามอง เพราะตัวเราคาดหวังอีกอย่าง หรือเราไปรู้สึกไม่มีความสุขที่สังคมและคนอื่นเขาคาดหวังจากเราอีกอย่าง นั่นแหละพี่น้อง เป็นการแก้ที่ตรงจุด ดีกว่าไปแก้โดยวิธีอื่นที่ไม่ตรงจุด แล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยเศร้ากับชีวิตของเราเหมือนเดิม และเราก็ไม่สามารถจะไปอยู่เป็นกำลังใจให้คนอื่นเขาได้ด้วย เพราะเราเศร้าอ่ะ เราไม่มีความพึงพอใจในชีวิต แต่เราก็ฝืนทำเป็นว่ามีมันไม่มีจริง เพราะฉะนั้นสู้แก้ให้ตรงจุดอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อเราดีขึ้นแล้ว เรามองเห็นแล้ว เราจะได้ไปอยู่เพื่อคนอื่นเขาได้ต่อไป ให้เราไปพยายามทำอย่างนี้ให้ได้นะพี่น้อง แม้มันจะดูยาก ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่ก็ให้เราพยายามพี่น้อง ทำด้วยวิธีที่ตรงจุดอย่างนี้เถิด อย่าไปใช้วิธีที่มันไม่ตรงจุดเลย นอกจากมันจะไม่ได้ผลแล้วนะพี่น้อง ยังทำให้สังคมเนี่ยเดือดร้อน เพราะความวิ่งวุ่นของคนเรากันทั้งหมดนี่แหละ วิ่งไปแสวงหาตรงนู้นตรงนี้ มันใจไม่สงบก็ก็ก็ไปรบรบกวนทำร้ายกันและกัน พวกเราอ่ะอยู่กันสงบสงบไม่ค่อยจะเป็นกันแล้ว จริงไหม ถ้าคนเรา พยายามแก้ให้มันถูกจุด ไว้ใจในพระเป็นเบื้องต้น ถึงมันจะดูว่ายาก และไม่น่าจะได้ผล แต่เชื่อเถอะพี่น้อง เพราะไม่ช้า พระจะเสด็จเข้ามาอยู่ท่ามกลางใจของเราเอง พระจะเข้ามาเลย พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลก เพราะพระองค์ห่วงเราไม่ใช่หรือ รออีกนิดหนึ่งเลย ให้พระองค์สามารถเสด็จเข้ามาในตัวเราได้สักหน่อยเถิด แล้วเรา จะเห็นผลเองว่าชีวิตของเราเนี่ย จะกลายเป็น ท่อธารแห่งพระหรรษทาน จะกลายเป็นแสงสว่าง สำหรับชีวิตคนอื่นได้มากแค่ไหน พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ